ดีค่ะวันนี้จะพาติโน่มาเดินเล่นออกกำลังกายนิดหนึ่ง เดินดู ร้าน ขายของในอิตาลี มีอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ เดินเลาะเล่นนิดหนึ่ง มาเล่น มาเล่นยืนกับไมมินดูสิ ไปยืนกับไมมินเร็วๆ อ้าว พาวาเลนติโน่กับไมมินมาเดิน นิดหนึ่ง ก่อนที่จะกลับบ้านไปเร็วๆออกกำลังกาย มาเล่นกวาดา เดินดูแม่น้ำ ไม่ไปเลย ไปเดินเดิน ให้วาเลนเดินพักผ่อนนิดนึงอยู่แต่ในบ้าน เรียนหนังสืออ่านหนังสือ เวลานะไมมิน ไหน เออ ต้องพัด ร้านขายเสื้อผ้าเด็ก ข้างริมคลองข้างแม่น้ำ โคซา ไปมาเล่น วันอาทิตย์คนเยอะมากเดินออกกำลังกายเดินดูของ ขายข้างแม่น้ำ ร้านอาหารคนเต็มไปหมดเลย
Ne vuoi uno?
อ่ะ
No, amaro.
Potrebbe dare un vin brûlé.
Cos'è?
Bella. La mela.
Ah, bene.
Cannella, la mela. È vino, non va bevuto i bambini. La cannella c'è dentro i vari spezie.
Seguiamo.
I chiodi di garofano.
Ah, prova mai min. Prova vale.
I chiodi di garofano e la mela.
E io sento di mela che...
Le mele, ci sono dentro le mele cotte.
Perché io fame.
Va bene per scaldarsi.
Gelateria.
Senti l'odore, solo l'odore. Togli il naso, togli la... Senti.
Sento odore di mela.
Di me. Va bene per scaldarti allora.
ยืนกินวีโน่ร้อนๆก่อนสักนิดหนึ่ง
Adesso che fa freddo, va bene. Prova ma
วีโน่นี้ไวน์แดงต้มนี้จะออกรสชาติออก
No?
หวานๆกลิ่นเหมือนกับราก
Hai fame, lo so.
ไม้สมุนไพร
Vediamo, ma se non torniamo indietro, torniamo sulla frittella, dai.
จ้ะ
Va bene?
ซดก่อนนิดหนึ่ง
Cosa vuoi? Zucchero filato.
หอมอร่อย
Vediamo se c'è qualcosa da filato. No,
Sento che lo voglio.
allora.
ธรรมชาติ เออสวยนะ ไม้แกะสลักก็สวยไปอีกแบบเนาะ
Grazie, ciao.
นี่หินอะไรเนี่ย
Bel tartufo.
อ๋ออ๋อโคตรสิทีนี่
È così.
อ๋อ
Sono quei cani lì dietro che vanno a cercare.
คนเยอะนะ วันอาทิตย์คนเดินเล่น
Ragazze, ragazze.
ซื้อเกาลัดหรือคาสตาญาให้วาเลนติโน่ก่อนกำลังร้อนๆเลยพาติโน่เดินเลาะ
Tieni
Ma cosa sta po' la forma?
Provala te.
No, immagino c'è per parino.
No.
Ecco, bravo.
Perché no prova?
Le San Valentino.
Sì.
Ti ha fatto un regalo.
วาเลนติโน
Ah.
<laughs> นี่วาเลนติโนนี่จำวาเลนติโนร้อนๆเลย
Brava.
เกาลัด
Devo miscelare io? Ma che miscelo?
ทั่วให้ดูเลยร้อนๆ เกาลัดร้อนๆ
Ciao, grazie.
เช้า บอย มันจากขาโดนเนี่ยมึงเกาลัดร้อนๆเลย
Questa qua sono già
เกาลัดทางอิตาลีเรียก castagna
Sono già sbucciate.
มา มา ไปเลยนี่ กินก่อน
Quello lì non è cibo.
Non è cibo?
Sì, quello lì è cibo, ma no, è quello che non mi piace. Preferisco tanto un hot dog.
Hot dog non
เสื้อสวยๆ โคสามามิน้อย เดินดูตลาด หนาวก็หนาว เดินดูขายของทางร้านอิตาลี ตามแม่น้ำ ได้บรรยากาศแต่หนาว
Un'ansia. No.
เยอะถ่ายภาพวิวสวยมาก แม่ถ่ายบรรยากาศกัน ดูบรรยากาศสวยๆจ้า เดินดูร้านขายของต่างๆ ทั้งเสื้อผ้าและเก็บภาพบรรยากาศจ้า ให้ดูภาพบรรยากาศสวยๆ ของแม่น้ำในหมู่บ้าน คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ฝากไว้สำหรับการเดินดูตลาดนัดและข้างแม่น้ำค่ะ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆ วาเลนติโน่บัดดีให้หน่อยเร็ว ปิดคลิปให้หน่อย
ครับ Ciao ciao.
สวัสดีจ้า